แชร์แนวคิดลงทุนในหุ้นยังไงให้พอร์ตโตหลักล้านนะครับ ก็สวัสดีครับอยู่กับผมช่อง Stocky Investor นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแชร์แนวคิดนะครับว่าทำยังไงเนี่ยถึงจะทำให้การลงทุนในหุ้นของเราเนี่ยค่อนข้างได้ผลที่ ประทับใจนะครับ ไม่แย่จนเกินไปเนาะ จะพูดว่าพอร์ตโตหลักล้านเนี่ยก็ต้องมีที่มาเกริ่นมาอย่างนี้ก่อนนะว่าไม่ใช่ว่าแบบมีเงินหลักพันแล้วอยากให้มันพอร์ตมันเติบโตไปหลักล้านเนาะมันก็ค่อนข้างที่จะแบบสูงเวอร์เกินไปเนาะ <laughs> แต่ว่าการที่เข้ามาลงทุนในหุ้นเนี่ยความจริงแล้วผลตอบแทนระดับแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมันเป็นไปได้นะครับ อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเริ่มยากนะถ้าสมมติว่ามองว่าต้องทำได้ทุกปีด้วยอ่ะมันอาจจะค่อนข้างยากนะแต่ว่าถ้าสมมติระดับแบบ สิบห้า ยี่สิบ เอออันเนี้ยค่อนข้างที่จะเป็นไปได้อยู่นะครับถ้าเราเข้ามาลงทุนแบบจริงจังเนาะแล้วก็ หาหุ้นแบบค่อนข้างที่จะซีเรียสหน่อยนะครับ เออ ก็ ต้องไล่มาตั้งแต่ช่วงแรกเลยเนาะคือผมมาเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยตั้งแต่ช่วงอายุ น่าจะประมาณหกปีที่แล้วได้นะครับหก เจ็ด เจ็ดปีแล้วเนาะเจ็ดปีที่แล้วได้ ซึ่งตอนแรกที่เข้ามาลงทุนในหุ้นเนี่ยมันก็มันมีคำถามมากมายนะครับเพราะว่า วงการเนี่ยมันเป็นวงการที่แบบคนโลภเข้ามาค่อนข้างเยอะเนาะแน่นอนว่าทุกคนเข้ามาเนี่ย เอ่อส่วนใหญ่นะก็คือไม่ได้ไม่ได้แบบอยากจะเข้ามาศึกษาธุรกิจอะไรอย่างนี้หรอกนะครับเป้าหมายสูงสุดก็คือเงินแหละว่าว่าง่ายๆเนาะก็คือแบบอยากเข้ามาแล้วได้ตังค์กลับไปเนาะแล้วพอมันมีเรื่องของเงินเข้ามาเนี่ยมันก็คือความโลภนะครับพอความโลภเนี่ยแน่นอนนะครับว่ามีคนอยากเนี่ยก็ต้องมีคนเสริมเนาะก็คือต้องมีคนส่งให้ก็คือคนที่แบบ อ่าเขาอาจจะอยากที่จะเข้ามาหาผลประโยชน์จากเรานะครับ แล้วความจริงเขาอาจจะไม่ได้ทำอย่างนั้นได้จริงๆก็คือพูดง่ายๆอาจจะเป็นโค้ชปลอมๆหรือว่าหนังสือที่เขียนมาเพื่อจะขายให้กับคนที่แบบมีความโลภพวกเนี้ยเออ ตรงเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในตลาดหุ้นนะครับที่จริงมันไม่ใช่แค่ในตลาดหุ้นหรอกมันเป็นเกือบทุกวงการแหละนะครับที่ถ้าที่ไหนมีคนโลภเนี่ยแน่นอนว่ากลุ่มนั้นจะโดนหลอกก่อนนะครับ เออผมเลยอยากจะให้มองอย่างนี้นะว่าเวลาที่เข้ามาลงทุนศึกษาในหุ้นเนี่ยก็ต้องมองดีๆเนาะเพราะว่าอ่าแบบนี้มันมีเยอะนะครับแล้วก็ต้องมองดีๆว่าอันไหนของจริงของปลอมเนาะแยกให้ออกนะครับวิธีการแยกก็ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเนาะคือถ้าเข้ามาเลยแรกๆแล้วแล้วดูเลยเอออย่างเงี้ยมันมันมันยากลองมองไปสักพักหาดูเรื่อยๆนะครับว่า ใครนะครับที่จริงใจกับเรานะครับแล้วก็มันผมมองว่า คนเกือบทุกคนมันมันมันมีเซนส์อยู่แหละว่าคนไหนพูดจริงคนไหนพูดไม่จริงเนาะ เออตรงนี้มันก็เป็นการแยกได้นะครับว่า เราจะเชื่อคนไหนหรือไม่เชื่อคนไหนเนาะ แล้วก็ยิ่งถ้าเขามีหลักฐานเอามาโชว์อ่ะแต่หลักฐานบางทีมันก็สร้างได้เนาะก็ต้องระวังเหมือนกันเนาะเออตรงเนี้ยก็พยายามดูดีดีๆแล้วกันครับในตลาดหุ้นเนี่ยมันมีทั้งคนที่หวังดีแล้วก็ไม่หวังดีกับเรานะครับ เออในช่วงแรกที่ผมเข้ามาเนี่ยผมก็โดนไปหลายดอกเหมือนกันนะคือไม่ได้ว่าเจอโค้ชไม่ดีหรือเจอครูไม่ดีแล้วเนี้ยแต่ว่าผมอะเลือกที่จะเข้าไปศึกษาแล้วก็แบบซื้อหุ้นเองจริงๆนะครับ แล้วคือพอเข้าไปศึกษาแล้วก็เขาเรียกว่าไงยังศึกษาไม่ไม่ไม่ขาดเนาะแล้วก็ลองเลยคืออยากอยากลงทุนแล้วอ่ะอยากรวยแล้วอ่ะก็เลยเข้าไปซัดเลยครับ ก็แต่ว่าโชคดีเนาะตรงที่แบบช่วงแรกๆที่เข้ามาลงทุนแล้วมันเป็นช่วงตลาดขาขึ้นพอดีนะครับ เออกลายเป็นว่าอ่าลงทุนไม่กี่บาทเนี่ยเงินก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับผมไม่แน่ใจว่าตอนแรกที่ผมเข้ามาลงทุนเนี่ยน่าจะมีเงินต้นประมาณ สามหมื่น มั้ง สามหมื่น เนี้ยก็เก็บมาจากค่าแตะเอียนะครับของที่บ้านเขาให้เขาจะให้แตะเอียทุกทุกปีครับ เออก็เก็บมาเรื่อยๆครับตั้งแต่เด็กนะครับจนอายุประมาณสิบแปดเนาะ ตอนนั้นเนี่ยเรียนอยู่น่าจะปีมหก ประมาณมหกนะ เออแต่ผมเริ่มลงทุนลงทุนจริงๆประมาณปีสองปีสามนะครับก็คือแรกๆเนี่ยคือยังให้แม่เนี่ยเซ็นตัว ใบเปิดพอร์ตอยู่เลยนะครับก็คือต้องให้ผู้ใหญ่เขาค้ำเนาะแล้วถึงเราจะเข้าไปเปิดพอร์ตได้นะครับอืม แต่ถ้าสมมติว่าคนที่มีอายุเกินยี่สิบอยู่แล้วอ่ะก็คือไม่จำเป็นจะต้องขออนุญาตจากผู้ใหญ่เออเป็นอย่างนี้นะครับเวลาเปิดพอร์ตเนาะ อืมก็ตอนนั้นเนี่ยก็คือยังแบบ ต้องให้พ่อแม่เนี่ยเปิดพอร์ตให้เลยนะครับแล้วก็ กำเงินก็แลกเข้ามาในตลาดหุ้นเนาะแล้วก็ซื้อนะครับปรากฏว่ามันกำไรนะครับ ตอนนั้นตัวแรกน่าจะเป็น พี เอ็ม Premier Marketing หรือเปล่าหรือ เอช ที ซี อ่ะหาคลิปผมผมไม่แน่ใจนะว่าตัวไหนนะเออเนี่ยแหละพอซื้อไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างจะขึ้นมาค่อนข้างดีเนาะแล้วมันก็กำไรขึ้นมานะครับ แล้วก็คิดแล้วว่าเฮ้ยตอนตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่าตัวเองแบบเก่งมากครับแล้วก็แบบหุ้นก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะก็คือแบบ เข้ามาแล้วมันกันกำไรนะครับแล้วก็จับตัวไหนก็แบบขึ้นแบบถือตัวนี้ตัวนั้นก็ขายไปขายมามันก็ขึ้นแบบ สลับสองตัวสามตัวก็ยังขึ้นอยู่เออแล้วปรากฏว่าพอร์ตมันก็เติบโตขึ้นมานะครับแต่ว่าโตไม่ได้ถึงหลัก ตอนนั้นไม่น่าจะถึงแสนนะเออน่าจะเป็นแค่หลักหมื่นอยู่นะครับแต่น่าจะหกหมื่นหรือเจ็ดหมื่นคือพอร์ตโตแบบ double เลย นะครับแล้วมันก็มีอยู่ช็อตช็อตนึงนะครับที่ผมมาเจอนะครับก็คือราคาเนี่ยหุ้นเนี่ยมันตกลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละนะครับแล้วก็ตอนนั้นผมถืออยู่หลายตัวนะแล้วก็เกิดคิดว่าผมก็เอาตัวที่ยังไม่ได้ลงเนี่ยเอาไปขายแล้วก็โปะไอ้ตัวที่ราคามันลงเยอะนะครับ โดยที่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่า ความจริงแล้วไอ้หลักการถัวเนี่ยหรือว่าขายตัวที่ราคาไม่ลงแล้วมาซื้อตัวที่ราคาลงเยอะๆมันเหมือนจะดีนะ มันดีแหละนะครับมันดีเลยถ้าสมมติว่าเราเรากระจายความเสี่ยงมากมากพอนะก็คือต่อให้เราเอามาโปะแล้วเรายังถือหุ้นอยู่หลายตัวนะครับ แล้วก็เอ่อถ้าเราศึกษามาดีแล้วจริงๆเอาตัวที่ราคามันลงเนี่ยเรามั่นใจมากๆว่ามันต้องกลับมาเอออย่างเงี้ยมันมันดีนะครับการถัวมันดีนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่า อ่าเราดันไปถัวหุ้นที่แบบมันไม่ได้ดีหรือว่าเราไม่ได้ศึกษามาอย่างจริงจังอ่ะพูดง่ายๆก็คือเพิ่งเข้ามาลงทุนเราก็แบบ มีความมั่นใจมากเกินไปอ่ะมากกว่าความรู้ที่เรามีเนี่ยอันนี้มันค่อนข้างที่จะน่ากลัวเนาะเพราะว่าพอถัวไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าราคาหุ้นมันลงต่อเนี่ยก็คือมันทำให้พอร์ตอ่าลดลงมาค่อนข้างเยอะเนาะ ตอนนั้นก็ถ้าตัวที่ผมยังจำได้นะก็คือหลักๆจะเป็นตัว Big Camera นะครับตอนนั้นอยู่มาปีสองมั้ง แล้วก็มั่นใจมากนะครับจำได้ว่าอ่ามีเพื่อนมาปรึกษาด้วยนะตอนนั้นว่าแบบซื้อหุ้นตัวไหนดีผมแนะนำไปอ่ะเออแล้วแบบ แนะนำไปแล้วปรากฏว่าเขาเขาก็ซื้อตามนะครับแล้วก็ขาดทุนแต่ไม่แน่ใจนะว่าเขาซื้อไปเท่าไหร่เนาะเออมันก็เลยกลายเป็นเหมือนปมเขาเรียกไงฝังใจนิดนึงนะครับว่าแบบ ผมไม่กล้าบอกคนอื่นเลยว่าผมซื้อหุ้นอะไรอะแบบเวลามีคนมาถามอะเออเพราะว่าผมกลัวที่จะแบบพูดไปแล้วแล้วแบบ กลัวเขาซื้อตามแล้วมันจะขาดทุนเนี่ยเออหลังๆก็แบบก็ก็เริ่มทำใจได้มากขึ้นนะครับแล้วก็บอกไปเนาะแต่ว่าก็มีประโยคตามท้ายนิดนึงว่าเออถ้าซื้อตามเนี่ยก็คือผมไม่รับผิดชอบนะแล้วก็ไม่ได้มั่นใจมากด้วยว่าแบบหุ้นมันจะดีอะไรเงี้ยเออแค่แบบซื้อเพราะว่าเราศึกษาในแนวทางของเรามาแล้วระดับนึงแต่ก็สุดท้ายแล้วอยากให้ไปหาข้อมูลเองมากกว่าเนาะคือไม่อยากแบบเอาชีวิตของคนอื่นมาฝากไว้กับเราอ่ะเออมันมันรู้สึกมีความกดดันมากขึ้นอ่ะพอมันมีความกดดันมากขึ้นเนี่ยมันมีผลต่อการที่เราจะขายหุ้นตัวนั้นออกมาด้วยเนาะ เออสมมติว่าผมซื้อหุ้นตัวเนี้ยคนเดียวใช่ป่ะผมอยากขายผมก็ขายเลยไม่ต้องแบบไปสนใจเลยว่าเออผมได้บอกใครไปหรือเปล่าเนาะแต่ถ้าสมมติว่าผมบอกคนอื่นไปหลายๆคนอย่างเงี้ยแล้วบางทีผมลืมผมบอกบอกใครไปบ้างผมก็แบบ ต่อให้พื้นฐานมันเปลี่ยนแล้วมันแย่ลงแล้วว่าเออบางทีผมไม่กล้าจะขายนะครับเพราะว่า อ่ากลัวว่าแบบอ่า เราเหมือนเราเราตอบผิดหรือเราไปบอกคนคนอื่นไปหมดแล้วว่าหุ้นมันดีอ่ะเออแล้วสุดท้ายแล้วเรามาขายอ่ะมันก็เหมือนกับว่าเราทำผิดเนาะ เออมันก็เลยเหมือนแบบ เป็นจิตวิทยาอย่างนึงนะที่ผมแบบ ผมรู้สึกว่าการบอกคนอื่นมันมันไม่ได้มีอะไรผลประโยชน์อะไรที่ตัวผมได้รับเลยอ่ะมันมีแต่สิ่งที่แย่เออ คือคือจะบอกอย่างนั้นก็ไม่ได้ดิคือต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าการที่เราบอกหุ้นคนไปอ่ะเวลาเขาได้กำไรอ่ะเออเขาเขาดีใจนะแต่เวลาที่เขาขาดทุนอ่ะเออผมมองว่าไอ้ตอนขาดทุนมันเจ็บใจมากกว่าตอนที่มันดีใจเพราะฉะนั้นแล้วมันมันไม่ค่อยจะคุ้มที่จะแบบเสี่ยงที่จะพูดไปว่า เออควรจะซื้อหุ้นตัวไหนดีนะครับ แต่ก็ถ้าไม่บอกเลยมันก็กลายเป็นว่าเหมือนว่าเรากักใช่ป่ะแบบว่าเราหวงวิชาหรือเปล่านะครับซึ่งความจริงแล้วเออเราเราบอกได้แหละนะครับสุดท้ายมันก็เป็นเวที่ผมทำอยู่ก็คือบอกไปได้แหละครับแต่ว่าผมไม่ได้รับผิดชอบอะไรเนาะเออตรงนั้นเนี่ยผมก็จะพูดประมาณนี้เนาะ แล้วถ้าสมมติว่ามันเป็น detail นิดนึงหรือว่าเรา เราอยากให้เขาสบายใจมากขึ้นเนี่ยเราอาจจะบอกเหตุผลที่เราซื้อแล้วก็เราถือหุ้นตัวนี้ด้วยก็ก็ค่อนข้างดีนะครับ มันจะทำให้ประกอบกับการตัดสินใจของเขาได้ด้วยครับว่าทำไมถึงเราซื้อหุ้นตัวนี้นะครับความเสี่ยงมันอยู่ตรงไหนนะครับจุดที่ถ้ามันเกิดเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นขึ้นมาเนี่ยเราเนี่ยต้องขายหุ้นตัวนั้นออกมาเออตรงนี้เราก็ควรจะบอกเขาไปด้วยเนาะมันจะได้เป็นการแบบว่า เวลาถ้าเราลืมหรือว่าเราอะไรเงี้ยเราไม่ได้บอกเขาไปเออเราเขาจะได้แบบ ตัดสินใจขายออกมาได้เองนะครับไม่ต้องมารอเราบอกนะครับ นั่นแหละ แล้วมันก็มีหลายยุคนะคือตัวผมเองอ่ะก็คือ ลงทุนมาหลายแนวนะ มาตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เข้ามาลงทุนก็คือซื้อตามซื้อตามกลุ่มเนาะก็คือแบบ มันมีกลุ่ม กลุ่มไม่รู้ว่าแบบเคยเป็นกันไหมว่าแบบมันจะมีกลุ่มแบบพวก เอ่อเว็บบอร์ดเออก็ไปตามดูว่าแบบ เอ่อทีเนี้ยพวกไหนจะมาผมก็ กระทิงเขียวอะรู้จักไหมเว็บบอร์ดกระทิงเขียวครับผมก็ไปตามเลยแบบ อ่าลองศึกษาดูว่าเขาโพสต์ตัวไหนแล้วราคามันขึ้นจริงไหมนะครับก็ดูราคาย้อนหลังนิดนึงนะครับปรากฏว่าเอ้ยมันก็มีแนวโน้มว่าเป็นไปได้นะเหมือนเขาแทงตรงอยู่นะเออก็ก็จัดตามครับ สุดท้ายแล้วก็เนี่ยแหละกลับมาเป็นว่ามันขาดทุนนะครับอืมก็เลยเลิกเลิกแนวทางนี้ไปเนาะแล้วก็เริ่มศึกษาลงทุนเองเพิ่มมากขึ้นนะครับอ่านหนังสือมากขึ้นเนาะ ก็สำหรับคนที่อ่า คนที่ติดตามช่องผมมานานเนี่ยจะจะรู้นะว่าแบบเออหนังสือที่ผมซื้ออะแล้วก็เกี่ยวกับหุ้นอะจะมีค่อนข้างเยอะเนาะ เออแล้วก็ถ้าเป็นของไทยเนี่ยน่าน่าจะอ่านเกือบหมดแล้วนะครับเป็นแนวแบบ value investor นะก็คือการลงทุนแบบเน้นคุณค่าเกือบทั้งหมดเลยเนาะ ส่วนแนวเทคนิคเนี่ยก็คือเคยลองอ่านแล้วมันมันค่อนข้างจะขัดกับหลักการของ วี ไอ อ่ะก็คือเออก็เลยไม่ค่อยได้ อ่าไม่ค่อยได้แบบ ลงไปใน detail ลึกๆนะครับแต่ถามว่าเคยอ่านแล้วมันรู้สึกแย่กับมันเลยเปล่าก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเพราะคือผมมองว่ามันก็มีประโยชน์ระดับนึงนะไอ้แนวทางเทคนิค เออแต่ว่า ผมมองแค่ว่ามันเขาเรียกว่าไงถ้าเอามาใช้อ่ะกลายเป็นว่าเหมือนสุดท้ายแล้วเราถือพอพอ อ่ะคือหลักการของ วี ไอ อ่ะมันให้ถือใช่ไหมเวลาราคาลงมามันก็ควรจะซื้อเพิ่มใช่ปะแต่เทคนิคบางทีเขาให้คัดออกเออแล้วช่องที่มันหายไปบางทีถ้าเราคัดแล้วมันยังขึ้นเลยเออมันมัน มันรู้สึกเจ็บใจอ่ะคือผมมองว่า คือ วี ไอ ผมใช้แค่ วี ไอ มันหลัก value investor อ่ะมันก็ได้เก็บกำไรระดับหนึ่งแล้วไม่ต้องมาปวดหัวไม่ต้องมาฟั่งเฝ้าอะไรพวกเนี้ยเออมันก็ดีแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องแบบไป maximize หรือว่าดันผลตอบแทนให้เราแบบมากกว่าเนี้ยเออแล้วมันเกิดความเครียดที่มันมากขึ้นเออผมก็เลยเลือกที่จะลงทุนแบบ value investor นะก็คือแบบต่อให้ผลตอบแทนไม่ได้เยอะมากอ่ะ แบบ ปีนึงอ่ะยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมพอใจแล้วนะเออมันจะต่างกับพวกอ่าเทคนิคนะเทคนิคเนี่ยเขามองเป็นรายวันรายเดือนเลยนะว่าแบบ รายวันก็ง่ายวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สมมติ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวันเดือนนึงก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แหละปีนึงก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือมัน มันเยอะมากเลยนะถ้าวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ปีนึง สามร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมมีสามร้อยหกสิบห้าวัน มันคิดอย่างนี้ไม่ถูกเลยนะเพราะความจริงแล้วเขาบอกว่าวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินต้นเนาะเพราะทุกทุกวันเนี่ยถ้าเราได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นอ่ะฐานเรามันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆด้วยเพราะฉะนั้นแล้วปีนึงอ่ะเขาต้องได้มากกว่า สามร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เออมันเป็นอะไรที่แบบแค่พูดอ่ะผมก็รู้สึกว่ามันยากแล้วอ่ะหมายถึงว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วอ่ะมัน มัน เรื่องนี้มีเป็นความเข้าใจผิดของการลงทุนอีกอย่างนะเออสำหรับคนที่เอ่อ ยังมีความเข้าใจผิดว่าวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนจะง่ายเนาะเพราะว่าเงินต้นเราสมมติมีร้อยบาทใช่ปะ แล้วขอแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งในร้อยอ่ะ คือพูดง่ายๆว่าสมมติว่าใช้หลักการแบบลาเต็งเกียวนะเผื่อคนยังไม่เคยแบบแทงบอลหรือว่าเล่นการพนันนะอาจจะไม่รู้ศัพท์นี้นะครับหรือคนที่อยู่ในวงการการพนันเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้จักก็ได้ ไอ้ลาเต็งเกียวอ่ะ อ่าความจริงแล้วมันเป็นทฤษฎีมันมาจากอิตาลีหรืออะไรผมจำไม่ได้นะแต่คือมันก็คือการที่สมมติว่าเราแทง มันมีสองฝั่งแล้วกัน แดงกับน้ำเงิน ถ้าเราแทงฝั่งแดงแล้วเราได้ หนึ่งเหรียญอ่ะสมมติแทงไปหนึ่งหนึ่งบาทเราได้กลับมาหนึ่งบาท แล้วเรามีตังค์อยู่หนึ่งร้อยบาทนะอ่ะถ้าสมมติว่าแทงถูกเราได้อีกหนึ่งเท่าก็คือแทงหนึ่งบาทได้หนึ่งบาทแต่ถ้าเราเสียเราก็เสียหนึ่งบาทกันไปครับพูดง่ายๆคืออ่านั่นแหละนะครับ ทีเนี้ยต่อมาก็คือไอการลงทุนแบบหลักแบบ martingale เนี่ยก็คือเวลาที่เราเสียเราจะเบิ้ลเบิ้ลเงินที่เราแทงเข้าไปสองเท่าอ่าสมมติว่าแทงหนึ่งบาทเสียปุ๊บเราก็แทงเป็นสองบาทเพื่อที่เวลาได้เราจะได้ทุนกลับคืนมาแต่ถ้าเราเสียอีกเราก็จะแทงเป็นสี่บาทแปดบาทสิบหกบาทสามสิบสองบาท หกสิบสี่บาท ใช่ไหมอ่าแล้วก็ ร้อยยี่สิบแปดมันไม่ได้แล้วมันน่าจะได้แค่ประมาณห้าหกครั้งอะประมาณเนี้ยอ่ะ มันก็เลยแบบมองว่าเอ้ยมันก็เป็นไปได้ยากเลยนะ แล้วยิ่งถ้าเรามีเงินหนึ่งพันล่ะ มันก็ยิ่งแบบเป็นไปได้ยากขึ้นอีกถูกไหมที่แบบเราจะแทงผิดติดกันตั้งห้าหกครั้งอ่ะเออ แต่ความจริงแล้วอ่ะเวลาเราลงทุนอ่ะหรือว่าเราเล่นการพนันก็ตามอ่ะเขาจะต้องมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่า risk to reward หรือเปล่าวะผมจำไม่ได้เออแต่ว่า คือต้องคิดอย่างนี้ว่าเราแทงไปหนึ่งบาทเนี่ย เราต้องมองแยกตากันนะครับก็คือหนึ่งบาทตรงนั้นน่ะไม่ได้มีผลกับตาที่แล้วหรือตาหน้าอะไรเลยนะครับก็คือ มองว่าเป็นห้าสิบ ห้าสิบของตานั้นนะครับ อ่าถ้าสมมติว่าเราแทงตาที่สามแล้วมันเป็นสามสิบสองบาทที่เราลงไป มันไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีโอกาสที่เราจะผิดตานี้นะคือโอกาสก็ยังเป็นห้าสิบ ห้าสิบเหมือนเดิมอ่ะเออแต่บางคนกลับมองว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยากเพราะว่า เขาเรียกว่าไงทางคณิตศาสตร์มันมันคำนวณมาว่า เอ่อ ออกผิดติดกันห้าครั้งเป็นไปได้ยากแต่ถามว่าถ้ามันดันติดขึ้นมาเนี่ยเงินต้นเราหายหมดอ่ะ นึกออกไหมคือถ้ามันผิดติดกันอ่ะสมมติว่าถ้าแทงผิดติดกันห้าครั้งเงินร้อยหนึ่งเราจะหมดนะสมมตินะว่าผิดผิดกันห้าครั้งเนี่ย เงินต้นร้อยหนึ่งเราจะหมดเออ แต่ เราก็เลยค่อยๆแทงไป ทุกๆครั้งที่เราถูกเราได้แค่บาทเดียวแต่ทุกๆครั้งที่เราผิดเรามีโอกาสที่จะเสียเงินร้อยบาททั้งหมดของเราไป ถ้าเวทดูแล้วอ่ะคือความจริงแล้วมันไม่ได้มีความได้เปรียบอะไรเลยนะครับ ในเว็บการพนันหรือว่าบ่อนอะไรพวกเนี้ยอ่าตรงเนี้ยเขารู้ดีเนาะเพราะว่าเขา ศึกษาคณิตศาสตร์มาแล้วมันคือคณิตศาสตร์แหละสุดท้ายแล้วมันคือตัวเลขนะครับคณิตศาสตร์เลย แล้วเขาก็ รู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมันมันไม่ได้เปรียบอะไรเลยนะครับแต่ว่าก็ยังมีนักการพนันหรือนักคนที่ลงทุนหรือว่าคนที่การพนันเนี่ยยังเข้าใจผิดตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเท่าที่ผมดูมานะ เออ ถ้าในตลาดหุ้นเนี่ยพูดง่ายๆไอ้ตรงเนี้ยมันคือการ cut loss นะครับ คนที่เข้ามาลงทุนแบบเทคนิคนะแล้วยังมองเรื่องการ cut loss ก็คือ อันนี้ไม่พูดถึง risk to reward นะพูดถึงแค่การ cut loss นะคือเข้ามาลงทุนมั่วๆเลยใส่เข้าไปปึ้งแล้วอ่าพอ แตะ cut loss เมื่อไหร่ขายออกมานะครับ ก็คือจะทุกครั้งก็คือเขาเรียกจำกัดขาดทุนเนาะ อย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสที่เราจะ cut loss ได้ง่ายแล้วสุดท้ายแล้วเงินเราก็จะค่อยๆหายไปเรื่อยๆครับแต่ว่าเวลา let profit run เนาะผมไม่แน่ใจเขาเรียกอะไรปล่อยให้กำไรมัน run ไปเออ มันก็มันก็มีโอกาสที่อ่าเขาเรียกว่าไง เราจะ cut loss สิบครั้งติดเลยแต่เวลา let profit run เนี่ยเราดันกลับมาได้ไม่ถึงต้นทุนเราที่เราหายไปเอออย่างนี้สุดท้ายแล้วเราก็ขาดทุน นึกออกป่ะครับ อันนี้ผมไม่ได้โจมตีฝั่งเทคนิคนะผมโจมตีแค่ไอ้เรื่องหลักการตรงนี้เฉยๆนะ เออเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะต่อให้สุดท้ายแล้วมันเป็นอย่างนั้นอย่างที่ผมว่าจริงอ่ะก็ต้องดูอีกนะครับว่าอ่าเทคนิคเนี่ยบางทีเขาไปมองกราฟดูเรื่องของสถิติมากเพิ่มเติมนะครับตรงเนี้ยมันอาจจะทำให้ อ่าเขาเกิดข้อได้เปรียบขึ้นมาครับมันก็เลยทำให้มีโอกาสที่จะได้กำไรมากขึ้นนะครับแต่หลักการ martingale หรือว่า อ่า ทุกๆครั้งที่ขาดทุนแตะเนี้ยเรารีบ cut อ่ะคือผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะแบบ อ่ามันใช้ไม่ได้นะครับกับการลงทุนในหุ้นนะเออผมมองอย่างนั้นนะรวมถึงการพนันด้วยนะครับ อืม งงไหม <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่มือใหม่ที่เข้ามาลงทุนแล้วก็อยากจะฝากให้ไว้นะครับว่าแบบ ลองศึกษาดูเยอะๆนะครับทั้งแนวทางเทคนิคแล้วก็ลงทุนแบบ value investor เนาะแล้วก็ให้ระวังมากๆนะครับในตลาดทุนเนี่ยตลาดที่ทุกคนจ้องเข้ามาหาเงินเนี่ยเออมันมีผู้ที่ไม่หวังดีนะครับแล้วก็ หวังดีนะครับโดยที่ผู้ไม่หวังดีอยู่เยอะกว่านะครับเพราะว่าเขาก็หวังจะกินเงินเราเหมือนกันนะครับเราเข้ามาก็หวังจะกินเงินเขานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอ่ามันก็แฟร์แฟร์ถือว่าแฟร์นะคือใครที่อ่า เชื่อคนง่ายหรือแบบหัวอ่อนหรือแบบ อ่าไม่ยอมศึกษาให้ดีอ่ะคือเข้ามาในตลาดเนี้ยเสร็จเสร็จหมดนะครับ ก็คือจะต้องพยายามศึกษาดูดีๆนะครับสุดท้ายแล้วอ่ะมันมันสามารถสร้างเงินให้เราได้เออ ลองคิดอย่างนี้แหละถ้าสมมติว่าเราเปรียบเทียบกับการศึกษาที่โรงเรียนเนี่ยเราเรียนมาตั้งแต่อนุบาลหนึ่งจนถึง จบม หกเนาะหรือแบบบางคนจบมหาลัยเงี้ยมันมันมันสิบสองปีสิบห้าปีอ่ะเออแต่พอ อุตส่าห์ขยันทำงานเนาะเก็บเงิน ได้เป็นหมื่นเป็นแสนเลยแต่ว่าเวลาเข้ามาลงทุนหุ้นเนี่ยกลับไม่ได้แบบศึกษาอะไรเยอะนะครับแล้วก็ซื้อไปเลยเดี๋ยวค่อยไปลุ้นดูว่ามันจะกำไรหรือขาดทุนเออผมมองว่ามันค่อนข้างน่าเสียดายนะว่าเราอุตส่าห์เหนื่อย เหนื่อยเพื่อหาเงินตรงนี้มาอย่างน้อยอ่ะเออมันมันก็ควรจะจริงจังกับตรงนี้สักนิดนึงอืมนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามองว่าไม่มีเวลาเนี่ยมันก็มันก็ก็ต้องตามนั้นอ่ะก็คือควรจะมีความโลภอ่ะเหมาะสมกับความรู้ที่เรามีด้วยเนาะถ้าเรารู้ว่าเรามีความรู้น้อยเราก็ไม่ควรจะเข้ามาเลือกหุ้นแบบเป็นรายตัวด้วยตัวเองเนาะอาจจะไปถือเป็นกองทุนแทนก็ได้นะครับหรือทางเลือกอื่นที่มันไม่ใช่เสี่ยงเท่ากับความเลือกไอ้ทางเลือกในการลงทุนหุ้นแบบเลือกหุ้นด้วยตัวเองเออผมมองว่าถ้าจะเข้ามาอันเนี้ยต้องมีเวลาศึกษาด้วยครับแล้วก็พร้อมที่จะศึกษาด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับสำหรับวันนี้ก็ Stocky Investor ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ